สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับครูผู้ช่วยคนใหม่นะคะ คุณครูคมสันชาชัยค่ะ ก็หมิวขออวยพรนะคะ ให้ครูคมสันนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอคนที่น่ารักแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณครูคมสันเหมือนที่คุณครูคมสันนะคะ คอยช่วยเหลือคุณครูทุกๆ คนที่อยู่ในโรงเรียนวัดถั่วทองนะคะ ก็ขอให้คุณครูคมสันเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูโอ๊ตนะคะ เนื่องในโอกาสเข้ารับราชการครูในครั้งนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่อุ๊ดเนาะนะคะ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ถ้า มีเวลาว่างหรือว่าผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาเยี่ยมเยียนน้องๆได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับครูผู้ช่วยคนใหม่นะคะครูอู๊ด ขอให้ครูอู๊ดเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ถึงอุ้มจะมาบรรจุที่โรงเรียนวัดถั่วทองได้ไม่นานนะคะ ที่ได้เจอครูอู๊ดก็ขอบคุณครูอู๊ดนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายก็ ขอให้ครูอู๊ดโชคดีนะคะ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมถั่วทองบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูผู้ช่วยป้ายแดงนะคะ คุณครูผู้ช่วยคนใหม่ล่าสุดนะคะ ก็ขอให้คุณครูอู๊ดนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ครอบครัว ความรักใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ก็ขอขอบคุณใน ช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ที่ ช่วยเหลือแนะนำสิ่งดีๆ ให้ตลอดนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
อาละ ครับ ก็ ขอขอบคุณครูอูนะครับในระยะเวลาที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ได้ เรียนรู้อะไรต่างๆจากครูอู๊ดได้เยอะนะครับ ขอครูเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี นะครับ ก็ คิดถึงเด็กๆก็กลับมาหาเด็กๆบ้างนะครับครูอู๊ด ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่อู๊ดด้วยนะคะ ที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งนะคะ ในตำแหน่งคุณครูผู้ช่วยนะคะ ก็ในส่วนของหนูนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่อู๊ดนะคะ มีความสุข นะคะ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ แล้วก็มีความสุข ในการทำงานในทุกๆวันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อู๊ดนะคะสำหรับประสบการณ์ต่างๆนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมานะคะ ก็อย่าลืมพวกเราชาวถั่วทองด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับก็ ในโอกาสนะครับที่คุณครูคมสันชาชัยนะครับได้รับเข้าการแต่งตั้งนะครับบรรจุเป็นข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนวัดทศทิศนะครับก็ขออวยพรให้ครูอู๊ดของเรานะครับเจอแต่เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับมีความสุขกับการทำงานในที่แห่งใหม่นะครับที่แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับผู้ใหญ่ เอ็นดูนะครับก็ขอให้ครูอู๊ดมีความสุขกับการทำงานในสถานที่แห่งใหม่นะครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับครูอู๊ดด้วยนะคะ ที่ได้เรียกบรรจุ ตามได้สมหวังกับการเรียกบรรจุครั้งนี้แล้วนะคะ ก็มุกก็ขอให้ครูอู๊ดนะคะ พบเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดีๆกัลยาณมิตรที่ดีๆ อยู่ที่ใหม่ อย่างมีความสุขได้พบเจอแต่คนดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ตลอดระยะเวลาเกือบ2ปีที่รู้จักกันมานะคะ ที่คอยช่วยงานคอยให้คำแนะนำ คอยเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็คอยตักเตือนเวลาที่ อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆนี้ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีโอกาสกลับมาหากันอีกนะคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับครูอู๊ดที่ประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับผมก็ขอขอบคุณทุกๆอย่างที่พี่ได้สอนผมมา ก็หลังจากนี้ผมก็จะพยายามทำให้ได้สัก ส่วนหนึ่งของพี่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสไว้กลับมาเช็คงานผมได้อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ ก็เนื่องในโอกาสที่ครูอู๊ดนะคะ ได้รับการบรรจุให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ ของสพป.ปทุมธานีเขต 2 ก็ขอแสดงความยินดีกับครูอู๊ดด้วยนะคะ ที่ในความมุ่งมั่นและความตั้งใจของครูอู๊ดนะคะ ก็ทำให้ในวันนี้ครูอู๊ดก็ได้รับราชการนะคะ ดังความตั้งใจของครูอู๊ดสำเร็จไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้ครูอู๊ดนะคะ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอผู้ปกครองที่ดี เจอผอ.ที่ใจดีนะคะ แล้วก็เจอสังคมของการทำงานที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณครูอู๊ดนะคะ ที่ตลอดระยะเวลาที่หนูมาบรรจุที่โรงเรียนวัดถั่วทองนะคะ ครูอู๊ดก็คอยให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาให้มาด้วยดีโดยตลอดนะคะ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกัน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ยังไงก็หนูมีอะไรที่หนูสามารถช่วยได้นะคะครูอู๊ดบอกได้เลย หนูยินดีช่วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หากวันไหนครูอู๊ดผ่านมาทางโรงเรียนวัดถั่วทองนะคะ ก็มาทักทายมาเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ โรงเรียนวัดถั่วทองนะคะ ยังคงให้การต้อนรับครูอู๊ดอย่างดีเช่นเคยนะคะ ก็ยังไงขอให้ครูอู๊ดโชคดีนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ โชคดีค่ะ
หนูขอขอบคุณครูอูที่ให้แนะนำตักเตือนหนูมาตลอด
สุดท้าย ขอให้ครูเจอแต่ความสุขความเจริญไม่มีเรื่องทุกข์ใจในชีวิตนะคะ
ขอให้ครูอู๊ด ไปเจอโรงเรียนที่ดีๆแบบนี้ค่ะ
เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้ครูมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไป
ครับ เออ เออมีความในใจอยากจะบอกครูครับ คือว่าครูยังติวผมไม่เสร็จเลยครับจะหนีผมไปไหนครับ
<laughs> ใช่ครับครูยังติวผมยังไม่เสร็จเลยครับครูจะรีบไปไหนครับ
ผมอยากโดนตีต่อครับ ผมอยากโดนแบบสัก4-5 รอบครับ แบบปีใหม่อยากโดนด้วยครับ พี่ใหม่บอกว่าอยากโดนตีหนักกว่า ขอบคุณครับ
อ้าวปีใหม่คุณยังไม่พูดอะไรเลย
ขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แค่นี้แหละ
อย่ายกช้างบ่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณครูอู๊ดที่ สอนพวกหนูมาตั้งแต่
อนุบาล
จนถึงป .6 ผมพูดไงดีอะ
โรงเรียนอื่นก็ขอให้มีความสุขมากๆ เจอแต่เรื่องดี
แต่ ก็อย่าลืมพวกหนู มาปัดฉิมพวกหนูด้วยนะ ไม่ออกแล้ว รักพ่อเป็ดนะครับ
ๆเร็ว
ก็ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ครูอู๊ดกลับมาอีก ขอให้ครูคนหล่อ ขอให้ครูอู๊ดโชคดี
อ่า อ่ะ
ขอให้ครูอู๊ด
ป้านพูดเหรอ
ขอให้ครูอู๊ดกลับมา
ป้านพูดก่อน
ขอให้ครูอู๊ดกลับมาอีก
ออร์แกนบอกอะไรครูหน่อยเร็ว
ขอให้ครูกลับมาเร็วๆมาเล่นกับหนู
เออ ไปเล็ก
ขอให้คุณครูแข็งแรง
เจ้านาย
ขอให้ ครูอู๊ดกลับมาไวๆ
ไหนบอกครูอู๊ดหน่อยค่ะน้องอนุบาลว่ารักครูอู๊ดไหม รักแค่ไหน ไหนทำท่าด้วยรักแค่ไหน สวัสดีขอบคุณค่ะด้วย
สวัสดีครับครูอู๊ด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายก็ วันนี้ก็มาถึงนะครับ ได้ ไปโรงเรียนใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขกับที่ใหม่นะครับ happy happy มากๆกับชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ไว้ว่างๆจะแวะไปเยี่ยมครับ